สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันศุกร์ที่ 17 เมษายนนะคะสำหรับราคาทองคำในช่วงนี้นะคะ ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าเนี่ยก็ช่วยหนุนราคาทองคำได้ ราคาทองคำเปิดตลาดในเอเชียที่บริเวณ 1,197 นะคะ แล้วก็ระหว่างวันมีความเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบระหว่าง 1,196 ถึง 1,204 นะคะ เงิน US ดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงมาอยู่ที่บริเวณ 97.67 ราคาทองคำก็แกว่งไซด์เวย์ในกรอบแคบนะคะ มีค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง แล้วก็ราคาน้ำมันที่ปรับสูงขึ้นก็ช่วยหนุนให้ราคาเนี่ยไม่ปรับตัวลดลงมาก แต่ราคาก็ยังไม่ผ่านแนวต้าน 1,208 นะคะทำให้การดีดขึ้นก็ยังถูกจำกัดสำหรับในคืนนี้นะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในช่วงทุ่มครึ่งก็มีดัชนีราคาผู้บริโภค ไม่รวมยานพาหนะและก็พลังงานนะคะ ดัชนีราคาผู้บริโภคเดือนมีนาคม แล้วก็3 ทุ่มผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนเมษา ผลสำรวจการคาดการณ์เงินเฟ้อในอีก 12 เดือนข้างหน้า แล้วก็ดัชนีชี้นำภาวะเศรษฐกิจเดือนมีนาคมสำหรับแนวโน้มราคาทองคำนะคะ ก็ยังคงแกว่งไซด์เวย์ในกรอบต่อไปนะคะ แนวต้านมีที่ 1,208 แล้วก็ 1,223 แนวรับ 1,195 แล้วก็ 1,190 นะคะ เราก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ